โอ้ย โอ้ย ล้ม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 พี่น้อง พี่น้องลื่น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  โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ลื่นตรงนี้เนาะทุกท่าน โอ้ย ลื่นจนได้ มาห้วยนี้ลื่นทุกที โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าเราก็ เลาะส่องเขียดขึ้นมาเรื่อยๆนะ เอฟ ซี โอ้วันนี้ได้หน่อยนะทุกท่าน ได้แล้วนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครึ่งกิโล นะครับพี่น้อง ประมาณครึ่งโลนะ ได้อยู่นะ เอฟ ซี นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตรงนี้ได้กี่ตัว
เจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัว โอ้ โอ้ดีดีกว่าวันนั้นเนาะ วันนั้นได้กี่ตัวนะ
ตอนนั้นได้สิบห้าตัว
ไม่ขึ้นมาถึงนี่นะ ได้ตัวหนึ่งบ่
สาม
ได้สาม <laughs> นี่ฮะพี่น้องเออแจ๋ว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 แล้วเอาแช่น้ำก่อน อ่ะ เราก็ เนาะเอาเอาใบไม้ใส่เนาะ อ่ะพี่น้องก็นำใบไม้ใส่เนาะเขาว่า เนาะผู้เฒ่าผู้แก่ว่าต้องเอาใบไม้ใส่เพราะว่า ถ้าเอาใบไม้ไม่เอาใบไม้ใส่นี่มันมันฉี่เนาะมันเยี่ยวนะ เอฟ ซี นะมันเยี่ยวใส่กันเนาะเยี่ยว เยี่ยวเขียดตัวโอดนี่เป็นพิษนะ เอฟ ซี น้ำน้ำเขียดตัวอื่นเนี่ย เขียดอะไรก็ตามเนาะใส่ด้วยนี่เขียดตัวอื่นนี่ตายนะ เอฟ ซี นะ
จะตาย
ถ้ามือเราเป็นแผลนะ เอฟ ซี ไปโดนเยี่ยวนี่ แสบนะฮะทุกท่าน นะแสบร้อนเลย อ่ะเราก็พักก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี ก็ ปีนป่ายก้อนหินขึ้นมาเนาะ ก็ได้สองกิโลแล้วมั้ง <laughs> ระยะทางเนาะ นะฮะ อ๋อวันนี้ก็ได้กว่าวันอื่นๆเนาะ จากการสังเกตนะฮะทุกท่าน จากการสังเกตนี่ เขียด กำลังจะเริ่มลง กำลังจะเริ่มลงห้วย เพราะว่า หมดนะน่าจะหมดฤดูฝนนะ เอฟ ซี ไม่หมดก็ฝนน้อยลงกว่าเดิมนะฮะ น้ำก็เริ่มแห้งลงแล้วเนาะเขียดก็ดินด้านบนนี่ นะมันเริ่มแห้งแล้วเขียดจะลงห้วยนะ เอฟ ซี นะฮะ ไม่น่าเขาได้เยอะเนาะตรงนี้ หกเจ็ดโลนะครับ มันก็ เขาเรียกว่า ชินพื้นที่ใครพื้นที่มันนะฮะ ทุกท่าน เขาไปส่องเขียดนี่มันมีหลายห้วยเนาะแต่เราเราไม่เคยไปเราก็ไม่ไปนะฮะ กลัวหลงนะฮะ เอฟ ซี อ่า ห้วยนี้เรา หาอยู่หากินตลอดเนาะ อ่า ก็ไม่ค่อยหลงนะครับพี่น้อง อ่า พักอีกแป๊บนึงก่อนเนาะทุกท่านเดี๋ยวไปส่องต่อ ไปทุกท่าน ออกส่องเขียดต่อ อึ๊บอึ๊บ ก็ลื่นเนาะ โอ้เขียดโอ้ เขียดอะไรวะ อึ๊บ น้ำยังเยอะอยู่เนาะ เอฟ ซี ก็ เอ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่ นะยังไม่ถึง จุดที่เราจะกลับบ้านเนาะ รอไปเรื่อยๆ หาอยู่หากินครับพี่น้อง นะฮะ ไม่หาก็ไม่ได้กิน มัวแต่ซื้อกับซื้อ มันก็ไม่ไม่ได้เนาะ เราจะหาหาเงินไม่ทัน นะครับ ก็หากินบ้างนะตามธรรมชาตินะ เอฟ ซี ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครก็ ก็ดีเนาะ นะฮะ หาแบบนี้ไม่มีใครว่าครับ นะฮะ มีแต่เขาบ่น นะฮะ ไปหาทุกวันเลยเขารู้ว่าอย่างนี้เนาะ เอฟ ซี เขียดก็กำลังลงห้วยเนาะโอ้ยตัวเล็กเกิน ตัวเล็กเราไม่เอาเนาะ เราเอาแต่ตัวใหญ่ๆ นะฮะ นี่นี่นี่ เขียดอะไรนี่ โอ้อยู่แคบเกิน โอ้ยได้เฉย นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว นะฮะ นู่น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 ตัวนึง นู่นนู่นตัวนึง อึ๊บ มามามา ชึบ อ่า ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว เนี่ย ไปต่อครับ มาสองแล้วขึ้นมานี่ หลังจากนั่งพักเนาะ ออกไปเรื่อยครับทุกท่าน โอ้เห็นเมื่อสักครู่ตัวนี้มันไปแล้ว โอ้ไปก่อนแล้วตัวนึง เห็นแล้วตัวนึง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว จุบนานได้แล้วตัวนึง โอ้หมาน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  นี่นะฮะ ได้แล้วได้แล้วไปต่อ ตัวนึง ชึบ อืมได้อีกแล้ว ได้แล้วได้แล้ว ชึบมันหมานมันหมาน ไปโอ้ขึ้นมานี่หมานเลยเนาะ ไปส่องไปเรื่อยๆ ตรงนี้อยู่ฝั่งด้านนู้นเนาะ สองคนละฝั่ง นะครับ ไป โอ้ย โอ้ย ล้ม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 พี่น้อง พี่น้องลื่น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  โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ลื่นตรงนี้เนาะทุกท่าน โอ้ย อืม ลื่นจนได้ มาห้วยนี้ลื่นทุกที โอ้ย เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกท่านเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ